เพื่อต้องการให้คนในสังคมให้กำลังใจและยกย่องครูที่สอนดีนะคะ จึงได้มีการจัดดำเนินโครงการคัดเลือกครูสอนดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นค่ะ โดยมุ่งหวังที่จะให้ครูสอนดีกระจายอยู่ในทุกตำบลอย่างน้อย สองถึงสาม คนต่อปีค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายงานพิเศษค่ะ
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เห็นชอบให้มีนโยบายในการจัดทำแผนปฏิรูปประเทศไทยเพื่ออนาคตคนไทยที่เท่าเทียมและเป็นธรรม โดยหนึ่งในภารกิจที่สำคัญคือการสร้างอนาคตของชาติด้วยการพัฒนาคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชน สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค จึงได้จัดดำเนินโครงการคัดเลือกครูสอนดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้น โดยจะทำการคัดเลือกครูสอนดีจำนวน สองหมื่น คน และครูผู้รับทุนครูสอนดี ซึ่งจะเน้นที่ครูสอนเด็กด้อยโอกาสอีก หกร้อย ทุนจากทั่วประเทศ ซึ่งในส่วนของจังหวัดจันทบุรี ทางคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดี และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับจังหวัด ต่างได้เร่งดำเนินการในการคัดเลือกครูสอนดีจากทุกสังกัด ที่มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันสิบหก คน โดยจังหวัดจันทบุรีได้รับโควต้าให้สามารถคัดเลือกครูสอนดีได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน และครูผู้รับทุนครูสอนดีจำนวน ห้า คน
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเนี่ยนะครับก็จะคัดเลือก ห้า คนนะครับจะให้ทุน เข้าไปดำเนินกิจกรรมทางสังคมนะฮะ อีก ท่านละ ห้าแสน นะครับก็ได้หมื่นหนึ่งด้วยแล้วก็ได้อีก ห้าแสน ด้วยในห้าคนนี้แต่ในห้าคนนี้จะต้องเป็นครูที่ สอนเด็กที่ขาดโอกาสด้อยโอกาสทั้งสิ้นอย่างในโรงเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษอย่างเนี้ยหรือใน โรงเรียนของมูลนิธิต่างๆที่ตั้งขึ้นมานะฮะหรือเป็น ผู้ที่ เป็นครูเดินเท้านะครับอาจจะไปอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆและอุทิศเวลาต่อเนื่อง มานะครับในกลุ่มเหล่านี้ ก็จะได้จากครู ในนอกระบบโรงเรียนนะฮะถ้าในระบบโรงเรียนโอเคก็ได้เหมือนกันแต่ในโรงเรียนนั้นจะต้องมีเด็กที่เป็นเด็กด้อยโอกาสหรือเด็ก พิการอยู่นะครับเขาก็มีโอกาสเช่นเดียว
ทั้งนี้ในส่วนของช่องทางในการสรรหาครูสอนดีนั้น ช่องทางแรกจากสถานศึกษาทั้งของรัฐและเอกชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้สรรหา ดำเนินการสรรหาโดยบุคคลสี่ฝ่าย คือ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ร่วมกันสรรหาครูภายในสถานศึกษา ส่วนช่องทางที่สองจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และองค์กรสาธารณประโยชน์ ได้แก่ เอ็น จี โอ หรือมูลนิธิต่างๆ ก็สามารถเสนอชื่อผ่านช่องทางนี้ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะมีคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีในระดับท้องถิ่น ทำหน้าที่ในการคัดเลือก จากนั้นจะทำการส่งต่อให้กับคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีระดับจังหวัด เพื่อทำการกลั่นกรองอีกชั้นหนึ่ง โดยคณะกรรมการดังกล่าวจะประกอบด้วย ห้า ภาคส่วน คือ ท้องถิ่น เอกชน ประชาสังคม รัฐ และนักวิชาการ ขณะที่คุณสมบัติและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกครูสอนดีนั้น มีหัวใจหลักที่สำคัญคือ มีการจัดการเรียนการสอนได้ดีพัฒนาต่อเนื่อง มีผลการสอนทำให้ลูกศิษย์ก้าวหน้าในชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยกย่องของลูกศิษย์ เพื่อนครู และชุมชน หรือให้เป็นไปตามสโลแกนที่ว่า สอนเป็น เห็นผล คนยกย่อง
ข้อหนึ่งสอนเป็นข้อสองเห็นผลข้อสามคนยกย่อง สอนเป็นเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็จัดกระบวนการเรียนรู้ ที่ นักเรียนสามารถที่จะเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็เข้าใจ อย่างรวดเร็ว แจ่มแจ้งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือนำไปศึกษาต่อได้ กระบวนการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าสอนเป็นนะฮะ ข้อสองเนี่ยเห็นผลเขาไม่เห็นผลเนี่ยคุณครูต้องสอน นักเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนจบไปต้องมีผล ว่าเขาได้ไปศึกษาในสถาบันที่ ถูกต้องกับความถนัดของตัวเขานะฮะแล้วก็ไปประกอบอาชีพนะที่สังคม ยอมรับนะครับสุจริตนะครับเห็นผลหมายถึง ลูกศิษย์นั่นเองนะฮะ อันที่สามคือ คนยกย่องคนยกย่องนี่จะเป็นแบบอย่าง นะครับเป็นแบบอย่างแก่ลูกศิษย์ นะฮะ เป็นแบบอย่างทั้ง การทำงานเป็นแบบอย่างทั้งการดำเนินชีวิตนะครับ นอกจากเป็นแบบอย่างกับลูกศิษย์แล้วก็เป็นแบบอย่างกับเพื่อนครูนะครับเป็นแบบอย่างกับสังคมที่คุณครูท่านนั้นอาศัยอยู่นะอย่างเช่นในอบต.ไหนในเทศบาลไหนจะต้อง ยกย่องคุณครูที่ที่ได้รับการคัดเลือกมาในวิถีชีวิตของคุณครูที่อยู่ใน ชุมชน
สำหรับครูสอนดี หรือโครงการสังคมไทยร่วมกันคืนครูดีให้ศิษย์เชิดชู ยกย่องครูสอนดีนั้น จะดำเนินการขึ้นเพื่อให้คนในสังคม ร่วมกันยกย่องให้กำลังใจครูสอนดี ในการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และขยายจำนวนครูสอนดี ที่อุทิศตนแก่เด็กและเยาวชนผู้ขาดโอกาสทางสังคม ทั้งนี้มีเป้าหมายคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สังคมไทยจะมีครูสอนดีทั้งสิ้น หกหมื่น คน กระจายอยู่ในทุกตำบล อย่างน้อย สองถึงสาม คนต่อปี โดยในส่วนของผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูสอนดีนั้น จะเข้ารับรางวัลในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะตรงกับวันครู โดยรางวัลครูสอนดีจะได้รับเงินรางวัลรายละ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนรางวัลครูผู้รับทุนครูสอนดี จะได้รับรางวัลทุนละ ห้าแสน บาท เพื่อนำไปขยายผลการทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สาม ปี พร้อมการจัดพิธีเชิดชูเกียรติ ครูสอนดี เพื่อเป็นต้นแบบแก่ครูทั้งประเทศ และเป็นกำลังใจให้ผู้ที่กำลังทำหน้าที่ครู ทั้งครูในเครื่องแบบและครูนอกเครื่องแบบ ที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญาให้กับลูกศิษย์ ทีมข่าว CTV รายงาน